สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่อง Pentacles Star ก็ ยังอยู่ในช่วงดาวพุธถอยหลังนะคะ เพราะว่าผู้อ่านอัดคลิปเนี่ยยังไม่หลุดเดือนสิงหาคมเนาะ แต่ว่าวันนี้นะคะจะเป็นคลิป คนโสดนะคะ ความรักของคนโสดในช่วงเดือนกันยายนนะคะ เรามาอัปเดตกันเลยดีกว่าว่า คนโสดนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ในช่วง เดือนกันยายนที่จะถึงเนี่ยนะคะ หลังจากดาวพุธเดินหน้าแล้ว จะมีสิ่งใดเกิดขึ้นกับคนโสดนะคะ กันบ้างนะคะ คนโสดราศีกรกฎนะคะ ช่วงดาวพุธที่ผ่านมาไม่ทราบว่าท่านใดแบบ มีอะไรล่าช้าการสื่อสารผิดพลาดใดๆหรือเปล่านะคะ ถ้ามีนะคะลองคอมเมนต์มาบอกใต้คลิปกันได้นะคะว่ามี การงานดีเลย์หรือว่าอะไรผิดพลาดบ้างหรือเปล่านะคะอ่ะมาดูกันเลยดีกว่าว่าสถานการณ์ของคุณคนโสดนะคะ ตอนนี้คุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อัปเดตพลังงานที่จะเกิดขึ้นในช่วงดาวพุธเดินหน้าและ กันยายนที่จะถึงนี้นะคะ กรกฎค่ะ Knight of Wands อัศวินไม้ ว้าว อาจจะมีใครเข้ามานะคะข้องเกี่ยวกับคุณหรือว่าเข้ามาบอกว่าชอบคุณก็เป็นไปได้นะคะห้าถ้วยอ่าหรือคุณเองนั่นแหละที่ ยังไม่ลืมอะไรเก่าๆนะคะสำหรับชาวกรกฎ The Lover อ้าวอาจจะมีคนมาให้เลือกถึงสองคนนะคะหนึ่งไม้ um, Hierophant ว้าว โอเคหกดาบนะคะ โอเค ผู้อ่านนะคะ คิดว่าใต้สำรับเป็น Chariot ด้วย ตอนนี้นะคะอ่านเป็นสองเคสแล้วกันนะคะสำหรับกรกฎนะคะ ในช่วงที่จะถึงนี้กันยาผู้อ่านคิดว่าคุณเองนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีประเด็นกับใครนะคะ มีคนคุยแล้ว คุณไม่ได้คุยกับเขามาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วมันทำให้คุณนะรู้สึกมีความคิดถึงคนคนนี้นะคะ คนที่คุณเคยคุยเป็นอย่างมาก ไม่รู้จะทำยังไง คุณก็ได้แต่คิดถึงเขา คุณอาจจะไม่ได้คุยกับเขามาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ สักพักใหญ่ๆเลยแหละ แล้วมันทำให้คุณยังลืมเขาไม่ได้นะคะ แต่ในช่วงกันยายนนี้ผู้อ่านคิดว่าคุณนะคะจะมีคนเข้ามาและหนึ่งในนั้นก็อาจจะเป็นคนที่คุณคิดถึงอยู่ด้วยนะคะ มีพลังงานเข้ามาให้เลือกนะคะถึงสองคนเลย เขาจะเข้ามา อาจจะเป็นทางการงานหรือทางโลกออนไลน์ได้นะคะแล้วก็จะมีการเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ เขาคนนั้นพูดถึงแล้วอาจจะเป็นคนที่คุณนึกถึงอยู่ก็ได้ ถ้าสมมุติว่า คุณยังคิดถึงเขานะคะ และเขาก็ยังคิดถึงคุณ ผู้อ่านคิดว่าคุณทั้งคู่มีสิทธิ์ที่จะ reunion ได้นะคะ พลังงานเป็นการ กลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ ความรู้สึกของคุณทั้งคู่อาจจะยังมีสื่อถึงกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ทางคุณหรือทางเขา ผู้อ่านมองดูว่า แต่ถ้าคนที่ไม่ได้คิดว่า จะยูเทิร์นกับคนคุยเก่าของคุณนะคะ คนโสด คุณก็จะมีพลังงานใหม่เข้ามาให้เลือกนะคะ เห็นไหมคะ The Lover เข้ามาอาจจะมากกว่าสองท่านนะคะ เข้ามาแล้วเนี่ยจะถูกใจคุณมากเลยนะคะ พลังงานน่าจะเป็นแบบ โปรไฟล์ดีนะคะ หน้าตาหล่อสวยหรือว่าน่ารักมีเสน่ห์นะคะ The Lover เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนพูดจาดีนะคะ ถูกอกถูกใจคุณเลยล่ะ ไม่ว่าคุณจะเจอเขาจากช่องทางการทำงาน หรือว่าจาก เพื่อนฝูงคนสนิทหรือผู้ใหญ่แนะนำก็เป็นไปได้ หรือแม้กระทั่งโลกออนไลน์ก็มีสูงนะคะ เป็นพลังงานของชาวธาตุไฟ ธาตุลมได้นะคะ ครั้งนี้เนาะ แล้วก็ อาจจะอายุไม่ห่างจากคุณมาก ไล่เลี่ยจากคุณ หรืออาจจะสูงวัยกว่าคุณได้นะคะ พลังงานของเขาเข้ามาแล้ว ถามว่าชัดเจนไหม ผู้อ่านคิดว่าน่าจะชัดเจนนะ เพราะว่ามีพลังงานของหนึ่งไม้เท้านะคะ หนึ่งไม้เท้าเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนว่าชอบว่าคุยแล้วรู้สึกถูกคอ ถ้าเขาได้คุยกับคุณและยังไม่ได้เจอตัว แต่ถึงแม้ว่าคุณและเขาจะได้เจอตัวกันเป็นๆในชีวิตจริงนะคะ ผู้อ่านคิดว่าคุณก็จะถูกอกถูกใจกันมาก รู้สึกว่ามีความ connect นะคะ มีความแบบใช่นะคะ คุณอาจจะได้ขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะ กรกฎนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย The Hierophant ที่คุณนับถือนะคะ กำลังช่วยคุณให้ได้เจอเขาคนนี้นะคะ ถ้าคนที่คุณโสดมานานแล้วก็รอพลังงานคนที่ใช่ ผู้อ่านคิดว่าครั้งนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือและไปขอพรไม่ว่าจากองค์เทพใดๆ หรือแม้กระทั่งที่วัดใดๆ คุณ ก็จะได้รับพรนั้นนะคะ แต่ว่าดูแล้วน่าจะเป็นคนไกลนะคะ เพราะว่ามีหกดาบขึ้นมาและใต้สำรับก็มี Chariot ผู้อ่านคิดว่าเขาคนนี้น่าจะไกลจากคุณนะคะ ถ้าเป็นคนไทยที่เติบโตต่างชาติ หรือคนไทยที่อยู่ในประเทศเดียวกันเนี่ย ก็อาจจะอยู่กันคนละที่คนละภาคคนละจังหวัดนะคะ หรือแม้กระทั่งคนต่างชาติเอง ที่อยู่ไกลคนละประเทศนะคะ ก็จะมีความไกลจากคุณนะคะ แต่มองดูว่า ตรงนั้นไม่ใช่อุปสรรคนะคะ ถ้าคุณทั้งคู่ได้สานต่อ ผู้อ่านคิดว่าเขาคนนั้นก็จะเดินทางมาหาคุณนะคะ มาออกเดทนะคะ อาจจะใช้เวลาอยู่ประมาณสัก สอง เดือนขึ้นไปนะคะ บวกบวก ผู้อ่านคิดว่าพลังงานที่คุณทั้งคู่นะคะ จะได้เจอกันนะคะ เพราะว่ามีความเป็น Chariot ก็น่าจะเป็นชาวต่างชาติ กรกฎเหมือนกับคุณ ธาตุน้ำเหมือนกับคุณได้นะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะจริงจัง ถ้าเกิดสมมุติว่าเจอคุณแล้ว คุยกันไปยาวๆ เขาจะมีความชัดเจนให้คุณนะ คนคนนี้นะคะ แต่ถ้าอย่างที่บอกว่าถ้าเป็นลักษณะของคนเก่า เพราะว่าดูแล้วมีคุณนั่นแหละอาจจะยังไม่ลืมนะคะ เปอร์เซ็นต์ออกมาจากไพ่ครั้งเนี้ย คุณเองนั่นแหละกรกฎที่ยังไม่ลืมคนรักเก่าหรือคนคุยเก่าของคุณนะคะ แล้วถ้าเป็นพลังงานของเขาก็มีสิทธิ์ที่จะ reunion ได้เหมือนกัน ถ้าเขากลับมาคุยแล้วคุณยังรู้สึกดีต่อกัน คุณก็สามารถพัฒนาไปต่อได้ ผู้อ่านคิดว่ามันจะพัฒนาไปต่อในทางที่ดี ถ้าคุณคิดถึงเขาแล้วยังไม่ได้แบบคุยกันเลยนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาและยังคงคิดถึงอยู่ตลอด แต่ยังไงก็แล้วแต่คุณจะมีคนใหม่ พลังงานใหม่ มาให้คุณเลือกด้วยเช่นกัน ไม่ใช่แค่คนคนนั้นอย่างเดียวนะคะ คุณอาจจะดีลกับคนชาวธาตุไฟราศีสิงห์ เมษธนูก็เป็นไปได้ก่อนหน้านี้นะคะ แต่ถ้าดาวพุธเดินหน้าแล้วนะคะ ในช่วงเดือนกันยาเป็นต้นไป เขาคนนี้ติดต่อมา คุณกับเขาก็มีสิทธิ์พัฒนากันไปได้ยาวๆนะคะ คนโสด มาดูไพ่ Romance Angels หน่อยดีกว่าว่าไพ่นะคะอยากจะบอกหรือแนะนำอะไรกับกรกฎคนโสดในช่วงกันยายนนี้มั้งคะ Financial and Career อ่ะ อันนี้อาจจะเป็นทั้งคุณและเขานะคะ อาจจะมีปัญหาใดๆก่อนหน้านี้ที่ทำให้เขาไม่ได้คุยกับคุณนะคะ คนที่หายไป หรือว่าตัวคุณเองก็ต้องมายุ่งเกี่ยวกับงาน แต่น่าจะเป็นฝั่งเขามากกว่าที่ยุ่งกับงานซะจนหายไปจากชีวิตคุณนะคะ จนคุณก็คิดไปว่าเขาอาจจะมีคนอื่นหรือเปล่า ไหนขออีกใบหนึ่งสิคะ Attraction โอเค คุณกับเขานะคะ มีแรงดึงดูดที่โรแมนติกต่อกันนะคะ เอ่อ ณ เวลานี้ผู้อ่านคิดว่าคุณคิดถึงเขาและเขาก็คิดถึงคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เคยคุยแล้วคุณยังคิดถึงเขาอยู่ หรือแม้กระทั่งคนใหม่ที่มีความเป็นคู่ของคุณเนี่ยเข้ามา เขาทั้งคู่ คุณและเขาอ่ะ คุณทั้งคู่อ่ะ มีความดึงดูด attractive ซึ่งกันและกัน ความเหมือนก็จะดึงดูดความเหมือนเข้าหากันนะคะ เป็นกฎแรงดึงดูดนั่นเอง ไหนขออีกใบสิคะ โอเค ถึงเวลาแล้วที่คุณจะปลดปล่อยสิ่งไม่ดีออกไปนะคะ Release your ex ในกรณีนี้ถ้าสมมติว่าคุณไม่ต้องการคนเก่านะคะไพ่ก็อยากแนะนำว่าให้คุณปลดปล่อยพลังงานเก่าๆออกไป พร้อมที่จะรับพลังงานใหม่คนใหม่จริงๆที่จะเข้ามาคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะจะนำพาเขามาให้คุณ แต่ถ้าคุณนะคะยังรอคอยไม่ลืมนะคะคนรักเก่าหรือคนคุยเก่าของคุณนะคะคนโสดก็ขอให้คุณอะปลดปล่อย energy ที่มันผ่านมาที่ไม่ดีระหว่างคุณกับเขานะคะแล้วลองดูนะคะว่าพอเขากลับมาถ้าได้มีโอกาสกลับมาคุยกันน่ะทุกอย่างมันจะเริ่มต้นใหม่ไปในทิศทางที่ดีไหมนะคะผู้อ่านน่ะ เชื่อเหลือเกินว่าความรักนะคะจะเยียวยาทุกสิ่งถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้ถ้าคุณมีประเด็นกับใครนะคะคนโสด มันอาจจะไม่ใช่ timing ของคุณทั้งคู่แต่ว่าพอ timing มาถึงผู้อ่านคิดว่าทุกอย่างอ่ะมันจะดำเนินไปได้ด้วยดีนะคะถ้าคุณทั้งคู่เป็นคู่กันถ้าคุณมีความเชื่อว่าคุณทั้งคู่เป็นคู่กันแต่ถ้าคุณคิดว่าคุณปลดปล่อยเขาแล้วคุณไม่อยากได้แล้วคนรักเก่านะคะก็ให้คุณนะคะเดินหน้ามองความรักใหม่ที่จะเข้ามานะคะเพราะเชื่อเหลือเกินว่าเดือนกันยาที่จะถึงเนี่ย พลังงานคนรักใหม่นะคะพลังงานใหม่ๆก็จะเข้ามาสู่คุณด้วยเช่นกันให้คุณได้มีตัวเลือกเป็นเวลาของคุณแล้วนะคะกรกฎที่คุณจะได้เลือกในสิ่งที่คุณต้องการนะคะความรักที่ใช่ความคนที่ใช่ใดๆเลยที่ขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณก็จะได้ตามนั้นนะคะก็ผู้อ่านเป็นกำลังใจให้นะคะขอให้กรกฎนะคะได้มีความรักที่สมบูรณ์แบบนะคะอย่างที่คุณฝันไม่ว่าคุณอยากมีความรักแบบใดขอให้กรกฎสมหวังทุกอย่างเลยนะคะทั้งในเรื่องการงานด้วยการเงินด้วยจะเริ่มดีขึ้นแล้วเพราะว่าดาวพุธจะเดินหน้าในวันที่สิบแปดแล้วนะคะเดือนกันยาก็จะเป็นเดือนที่โปร่งโล่งสบายมากขึ้นนะคะ ก็ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครอันนี้เป็นภาพรวมโดยกว้างขอให้เปิดใจรับนะคะอยากดูส่วนตัวปรึกษาส่วนตัวเชิญแอดไลน์ได้นะคะผู้อ่านยินดีก็วันนี้ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ